สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆคนกันแล้วกันเนาะนะคะมื้อนี้สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ มารายงานโตเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมากับเสียงแคนนะคะสิมามื้อนี้เนาะนะคะ มากับเสียงแคนเสียงลำนะคะ ฝากเป็นเสียงลำแทนใจให้นะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะหมอลำหลายๆด้านบ่ว่าสิเป็นศิลปินน้อยใหญ่ก็ตกงานไปตามๆกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะมาฝากเสียงลำเสียงแคนแทนใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วนะคะจังใดก็ซอยกดติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มแหน่ก็เป็นกำลังแรงใจให้เนาะนะคะจังใดก็ คอยเบิ่งคอยแยงกันไปกันแล้วกันนะคะ ฝากเสียงแคนเสียงลำแทนใจนะคะ ฟังบทก่อนทำนองแน่น จัดตามแล้วเด้อแฟนผมไผลองเอามากาว นับว่าดวงกำลังยาวเป็นดาวเสียงมาอยู่สน หนทางนี้หากบ่ตัน พี่สมจิตบ่แบ่งสั้นหันมาซอยลอยมาดึง บ่เป็นบึงละลืมของไหลป่าน้องเทียงนาน้อย ยังมาอ่อยมาตุ่ม สมแสงแล้วพายัง บ่เป็นงัวลืมห่างแม่นสิดังก้องฟ้ายังหันหน้าแม่นอวยคืน ขอให้วงราบรื่น คุณพระพุทธให้แนมเห็น ส่วนพระธรรมให้มาแล้ว ส่วนพระสงฆ์ให้มาตุม ให้อย่ามีให้สีจา ผู้เปิดลงทุนมา หลายเฟืองอย่าได้บิน วงสมจิตบ่อทองให้โพบิน คือจังเดือนอยู่ฟ้าทอแสงจ้าแม่นกอมแฟน ให้ยอมรับทั่วแควน ว่าเป็นหนึ่งในสยาม ให้แฟนตามแฟนหอมเบิ่งแสดงแล้วน้ำจาง ฟังบทก่อนลงไว้ จิตติมา เป็นคนเอ่ย พี่สมจิตบ่อทองนำมาเผย บทนิทานในเรื่องนี้ มันมีเขา เพิ่นแต่งมา ย เด้อแฟนเด้อ ฝากพี่น้องนะคะ เป็นซอยเชียร์นะคะ ซอยสนับสนุนเนาะนะคะ ศิลปินอีสานบ้านเฮาแน่ก็แล้วกัน โดยเฉพาะนะคะ ชาวคณะศิลปินกุหลาบแดงของคุณพ่อสมจิต บ่อทองนะคะ บริหารงานอยู่นะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจ อย่าฟ้าวลืมกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ซ้ำโควิดมันหายจางจากโลกเฮาไปนะคะ จั่งใดก็สู้ๆ นะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคนำกันไปนะคะ ตลอดรอดฝั่งพุ้นละเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากช่องนะคะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนำแน่ก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยติดตาม ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มแน่นะคะ จั่งใดก็ฝากแน่ก็แล้วกันเด้อนะคะ แจ๋มจิติมา ศิลปินกุหลาบแดงนะคะ หรือช่องสาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาพี่น้องไปแล้วกันเนาะนะคะ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน สิมากลอนลำแบบใด หรือว่าสิว่ากลอนลำสไตล์ใดเนาะนะคะ จั่งใดจั่งคอยติดตามกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สำบายดี สวัสดีค่ะ